มิติ Warp นั้นเป็นดุจกระจกเงาที่สะท้อนมิติความเป็นจริงในทุกๆด้านเช่นเดียวกับสระน้ำที่มืดมิดและไม่อาจหยั่งถึง พื้นผิวของมันจะกระเพื่อมตามเหตุการณ์ที่สำคัญ หรือมีสถานที่ที่หนึ่งที่มีความรู้สึกร่วมกันถูกระเบิดออกมาอย่างรุนแรง การฟื้นคืนชีพของโลบิเต้กาลิมานนั้นได้ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิพลังงานอิมมาเทเรียมไปทั่วทางมิติ Warp จนมีบางส่วนหลุดออกมาในมิติความเป็นจริง คลื่นพลังงานนั้นรุนแรงจนไม่มีผู้ใดในมิติ Warp ที่จะไม่รับรู้สึกถึงพลังงานนี้ เหล่าแชมเปี้ยนของเทพแห่งความมืดทั้งสี่เริ่มตระหนักถึงการกลับมาของ primarch ในขณะเดียวกันนั้นร่างหนึ่งที่กำลังเอนกายพักผ่อนท่ามกลางงานเลี้ยงบุฟเฟ่วิญญาณ ฟลูกิมนั่นเอง สีหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปทันทีด้วยความไม่พอใจหลังจากที่อิม Daemon อสูรรับใช้ตัวจ้อยกระซิบข่าวนี้ที่ข้างหูของเขา Daemon primarch แห่ง Emperor Children พยายามดันตัวเองออกจากบัลลังก์กำมะหยี่ของเขา โดยสาบานกับเทพเจ้า Slaanesh ผู้ต่ำช้าว่าคราวนี้เขาจะรับประกันว่าชีวิตอมตะของกาลิมานจะต้องสูญสิ้นไปตลอดกาล ณ วิหารลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาวงกตคริสตัล Daemon ที่ทรงพลังที่สุดของ Tzeentch กำลังเฝ้าดูการถักทอของเส้นด้ายแห่งโชคชะตาที่กำลังกระเพื่อมและเปลี่ยนแปลงไปมา เนื่องจากการกลับมาของกาลิมาน เพื่อทำนายเจตจำนงของเจ้านายของพวกมันจากเศษคริสตัลสำหรับพยากรณ์อนาคตอันมากมาย ซึ่งในแต่ละชิ้นนั้นได้แสดงให้เห็นถึงการทำให้แปดเปื้อน ล่อลวง หรือทำลาย primarch แห่งอัลตรามารีนด้วยวิธีมากมายจนนับไม่ถ้วน ลึกเข้าไปในหนองน้ำที่มีเสียงดังอื้ออึงของสวนพ่อปู่ Nurgle ณที่ประชุมของเหล่า Great Unclean One พวกมันกำลังฟังเสียงแมลงวันส่งสารพูดพร่ำอย่างบ้าคลั่ง พวกมันต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ จากนั้นน้ำดีน้ำหนองก็ได้ไหลย้อยลงมาตามคางอันบวมเป่งที่เต็มไปด้วยหนอง primarch สดๆ ที่เหล่าพี่น้องของ Nurgle ยังไม่เคยได้แตะต้องและบริสุทธิ์ไร้มลทิน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเทพแห่งโรคระบาดของพวกมันคงให้คุณค่ากับของขวัญชิ้นนี้สูงที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ในขณะที่พวกมันพูดจาเย้ยหยันอย่างน่าขบขัน และพากันคิดไปต่างๆนานา เช่น อาจจะจัดงานวันรวมญาติให้แก่มอร์ทเลียนผู้อมทุกข์กับพี่น้องของเขา ซึ่งโอกาสดังกล่าวไม่ได้ปรากฏมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว และแล้วเหล่าพวก Great Unclean One ทั้งหลายก็อำเพลงอย่างร่าเริง ขณะที่พวกมันเริ่มปรุงเชื้อโรคความเจ็บป่วยที่เหมาะสมกับบุรุษครึ่งเทพ ณ ที่ใดสักแห่งในกาแล็กซี่อันกว้างใหญ่ แมนดอกแคทาลิซึมกำลังมาถึงจุดจบอย่างน่าสยดสยอง เมื่อแนวสงครามได้แผ่ขยายครอบคลุมระบบดาวทั้งหมด แชมเปี้ยนของ Khorne ได้ทำลายเผ่าดวงดาวของ Imperium แปดสิบแปด ดวงในคราวเดียว ท่ามกลางเปลวเพลิงลุกโชนของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แชมเปี้ยนของ Khorne ทั้งที่เป็นมนุษย์และเป็นปีศาจก็ได้เห็นนิมิตของเทพผู้เกรี้ยวกราดของพวกเขา ซึ่งโกรธแค้นอย่างมากต่อการกลับมาของกาลิมาน เสียงคำรามของพวกมันก้องกังวานดังราวกับฟ้าร้องผ่านท้องฟ้าของดาวเคราะห์ที่กำลังจะตาย และพายุมิติ Warp ก็สั่นสะท้านจนพลังงาน Warp ทะลักเข้าสู่มิติความเป็นจริงราวกับว่า Blood God กำลังฟาดฟันดวงดาวด้วยดาบปีศาจของเขา ข้ารับใช้ของ Dark God อื่นๆพยายามหลอกลวงให้กัลลิมานตกเป็นพวกนอกรีตหรือทำให้เขาแปดเปื้อนแต่ข้ารับใช้ของ Khorne นั้นรู้ดีแก่ใจว่านายของพวกตนไม่มีเวลาอดทนเสียเวลากับเรื่องพรรค์นี้ดังนั้นพวกมันจึงเข้าห้ำหั่นฉีกทึ้งเข่นฆ่ากันเองโดยผู้ที่สามารถยืนหยัดได้เป็นตนสุดท้ายจะได้รับสิทธิ์ในการตามล่า primarch ที่เพิ่งจุติใหม่และรับเอากะโหลกศีรษะของเขาไปเป็นถ้วยรางวัลของตัวเอง เจ้าแห่งความมืดตนอื่นๆต่างมองเห็นสัญญาณอันเรืองรองแห่งการเกิดใหม่ของกัลลิมานจากระยะไกลและเริ่มระดมกำลังในทันทีหลังจากได้รับการเตือนล่วงหน้าจากนิมิตพยากรณ์ของซาลาฟิตันอาบาดอนเดอะดิสปอยเลอร์ก็ได้สร้าง warband ผู้ทรยศขึ้นมาเพื่อโจมตีกัลลิมานก่อนที่เขาจะฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์ซึ่งการสั่งการครั้งนี้ทำให้เกิดการลุกรานอย่างบ้าคลั่งอย่างกระทันหันของอันตมา แต่ถึงแม้จะได้รับความช่วยเหลือจากกองกำลังขนาดใหญ่ที่แข็งแกร่งที่สุดของแบล็กลีเจเนร์แต่จอมทัพอาบาดอนก็ได้ล้มเหลวในการตัดสินชะตาครั้งนี้ด้วยความโกรธจนแทบคลั่งอาบาดอนจึงได้อัญเชิญและทำพันธสัญญากับ Lord of Change ไคลอสเฟตวิเวอร์ส่งมันบินข้ามจักรวาลเพื่อรวบรวมกองกำลังที่ยังสดใหม่เพื่อรับศึกกับ primarch ณดาวเฮลเวอร์อันห่างไกลแมกนัสเดอะเรดและเดดลอร์ดมอร์ทเลียน ที่ได้รับข่าวว่าพี่น้องของเขาตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลอันยาวนานปฏิกิริยาของเขาแตกต่างกันราวกับไฟและน้ำแข็งมอร์ทเลียนเดือดดาลขั้นสุดพายุที่เย็นเยือกและเป็นพิษอย่างรุนแรงหมุนวนรอบตัวเขาอย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งมันสามารถฝ่าทะลุมิติ Warp ก่อกำเนิดเป็นโรคระบาดร้ายแรงชิ้นใหม่อีกเจ็ดชนิดลงบนดาวอิมพีเรียมเวิลด์ที่โชคร้าย ด้วยแผนการการโจมตีที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ Daemon Primarch แห่ง Death Guard จึงยังไม่สามารถโจมตีกัลลิมานในตอนนี้ได้ในขณะที่ดวงตาของเขาเรืองแสงสีเขียวฝ่าหมอกพิษบนดาวเพลกแพลเน็ตของเขากำลังจับจ้องไปยังกลุ่ม Death Guard จำนวนมากที่กำลังตั้งแถวเดินหลั่งไหลเข้ามาเพื่อรวมพลมอร์ทเลียนกล่าวสาบานว่าเขาจะทำให้กัลลิมานและอาณาจักรของเขาเน่าเปื่อยลงในไม่ช้าเมื่อเทียบกันแล้วแมกนัสกลับหัวเราะลั่นด้วยความยินดีปรีดาอย่างยิ่งเช่นเดียวกับหมอดูที่พลิกไพ่ทาโร่ใบสุดท้ายและได้ผลการทำนายอย่างที่คาดเอาไว้คริมสันคิงมองเห็นเส้นชะตาอันรุ่งโรจน์ตรงหน้าเขาทั้งๆที่ก่อนหน้ากลับเป็นเพียงความเป็นไปได้ที่ยุ่งเหยิงแมกนัสเริ่มออกคำสั่งผ่านเหล่าแมลงคริสตัลที่กระจายตามกองกำลังย่อยที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นกองพลเท้าสั้นๆอันเกรียงไกรตอนนี้ Daemon Primarch ตาเดียวได้โอกาสชำระแค้นศัตรูที่เกลียดชังมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วด้วยการจุดไฟสงครามให้ระบบดาวเฟนริสลุกท่วมด้วยเปลวเพลิงแห่งการชำระแค้นอีกครั้ง ด้วยเหตุข้างต้นทำให้มิติ Warp เริ่มขดและม้วนตัวเลื้อยไปมาราวกับอสรพิษแตกรังกองกำลังผู้ทรยศได้อาศัยคลื่นกระแสแห่ง Warp ในการเดินทางสู่อันตมาเสียงคำรามกระหายเลือดปนเสียงสาปแช่งสาบานว่าจะบดขยี้กัลลิมานเพื่ออุทิศแด่เทพเคออส แนวกาแล็กซี่ตลอดทั้งแนวปั่นป่วนไปด้วยพลังงานมิติ Warp ที่ทะลักมาจากเคเดนเกตด้วยพลังที่ถูกยับยั้งมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์หรือพลังแห่งคาฟเวอร์เบลทานที่ปะทุออกมาบัดนี้พายุคลั่งได้แผ่กระจายออกไปทั่วพลังงานแห่งการทำลายล้างเริ่มแทรกซึมทะลักออกมาสู่ความเป็นจริงเสียงหวีดหวิวที่กรีดร้องออกมาจากหลุมลึกกลางห้วงอวกาศเริ่มฉีกตัวออกอย่างน่าสยดสยองขากรรไกรที่เปิดกว้างเริ่มกลืนกินดวงดาวด้วยโคมเขี้ยวใหญ่เท่าภูเขาบวกกับเส้นพลังที่เลื้อยออกเหมือนหนวดระยางดวงดาวนับสิบดวงถูกสูบเข้าสู่ความมืดด้วยพลังแห่งความกลัวห้วงเวลาถูกทำลายด้วยขุมพลังที่ทะลักออกมาก่อนที่พลังแห่งอิมมาเทเรียมจะทะลักออกมาสู่ความเป็นจริงภายใน Warp สงครามที่สิ้นสุดลงก่อนที่สงครามครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อกองทัพปีศาจถูกดึงออกจากสมรภูมิแห่งฝันร้ายนับล้านตัวเพื่อทำการบุกรุกมิติแห่งความเป็นจริง บุกทะลวงตามล่าและมอบจุดจบให้กับ primarch ที่เพิ่งถือกำเนิดใหม่แต่ข้ารับใช้ของเทพแห่งความมืดนั้นมักจะเป็นนักฉกฉวยโอกาสที่ชั่วร้ายใช้จังหวะที่ตนอื่นสั่งเคลื่อนพลส่วนใหญ่ในการออกไปสู่มิติแห่งความเป็นจริงพวกมันก็ได้ลอบโจมตีเหล่าเทพแห่งความมืดด้วยกันเอง พวก Daemon Khorne ขึ้นบังคับอสูรจักรกลรูปแมงป่องที่ขนาดใหญ่เท่าเมืองร่วมกับกองทัพปีศาจโลหิตทัพอื่นๆพุ่งเข้าใส่กำแพงเขาวงกตคริสตัลแบบซึ่งๆหน้าเหล่าปีศาจเพลิงแห่ง Tzeentch กรูกันออกมาเหมือนมดแตกรังในเวลาเดียวกันเหล่าลัทธิวิปริตแห่ง Slaanesh ยกขบวนฉีกทิ้งทุกอย่างที่ขวางหน้ากลุยทางเข้าสู่สวนแห่ง Nurgle และทางเทพแห่งโรคระบาดก็ได้ลอบส่งกองกำลังสลักกาดฮอสที่โด่งดังแทรกซึมเข้าไปยังอุโมงค์เพลิงนรกใต้ปราการ Ironfire Bastion ของ Khorne และในไม่นานนักมหาสงครามครั้งใหม่ก็ได้โหมกระหน่ำไปทั่วทุกดินแดนอาณาเขตของ Chaos Gods ทั้งสี่ ความเคียดแค้นตลอดกาลของพวกมันถูกกระตุ้นโดยเหตุการณ์อันน่ายินดีนี้ถึงแม้บ้านตัวเองกำลังโดนโจมตีแต่เหล่าเทพ Chaos ทั้งสี่ก็ยังคงแบ่งสมาธิมาเฝ้ามองกาลิมานและบรรดาสาวกของตนที่หมายจะสังหารเขาสำหรับตัว primarch เองนั้นกาลิมานก็ยังไม่รู้ตัวถึงความบ้าคลั่งของปีศาจที่มีเขาเป็นตัวกระตุ้นนี่ซึ่งยังนับว่าชะตายังปราณีเขาเพราะหลอร์ดแห่งอันตมาได้แบกรับคำถามนับพัน กับความสะเทือนใจเป็นที่สุดทุกสิ่งอย่างที่เขาเคยรู้จักได้สูญสลายมลายหายไปและสิ่งที่เขาพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่ให้มันได้เกิดขึ้น มันก็ได้เกิดขึ้นจริงแล้วในยามนี้ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นได้ว่า primarch เพียงคนเดียวเนี่ยก็สามารถให้มิติ Warp สะเทือนได้ถึงเพียงนั้น จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเทพ Chaos ถึงต้องล่อลวงให้เหล่า primarch กว่าครึ่งทรยศองค์จักรพรรดิแล้วหันมาภักดีกับตัวเองแทนแล้วเรื่องราวตอนต่อไปเทพ Chaos ตอนไหนที่จะลงมือเล่นงาน primarch กาลิมานเป็นคนแรกคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแล้วอีกเรื่องนึงคือนิยาย Warhammer สี่สิบ เค เนี่ยมันแปลค่อนข้างยากดังนั้นผมจึงได้คุณดีมาเป็นที่ปรึกษางานแปลนะครับหากเพื่อนๆท่านใดสนใจในงานแปล สี่สิบ เค ของคุณดีก็สามารถคลิกลิงก์ตามอ่านได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ จะได้นำเงินไปพัฒนาคลิปให้ดียิ่งๆขึ้นไป งั้นวันนี้ Darkest Night ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบในบอร์ดเกม Wargame และศิลปะ ต้องที่นี่เลย ร้าน Legendary Wargame ตัวแทนจำหน่าย Warhammer สี่สิบ เค Warhammer The Horus Heresy Warhammer Age of Sigmar Warhammer The Old World สีและอุปกรณ์ทำโมเดล Citadel Scale เจ็ดสิบห้า War of the Ring Bolt Action Tabletop อาร์ พี จี และบอร์ดเกม พร้อมยังมีบริการสอนการเล่นฟรี คลับ Warhammer สุดอลังการ แอร์เย็นฉ่ำ ที่จอดรถไม่จำกัด เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสาม มีทีมงานสอน paint สีโมเดลและเล่น Warhammer บนสนามรบจำลองสุดอลังการ อย่าลืมมาอุดหนุนเขาเยอะๆกันนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ